สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 ที่น่ารักกันทุกคน วันนี้คุณครูอั๋นก็จะมาพาพวกเราไปเรียนวิชาภาษาไทย แบบเรียนภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะขึ้นบทที่ 5 ไปโรงเรียน เปิดหน้า 42 กับ 43 กันนะบทที่ 5 ไปโรงเรียน รู้จักคำนำเรื่อง เปิดหน้า 44 ได้เลย รู้จักคำนำเรื่อง ตามครูอีกรอบนะลูกนะรู้จักคำนำเรื่อง มาดูคำที่ 1นะลูกนะ คำว่าข้าวนะ ขอเอาเขา เขาโทข้าว อีกรอบหนึ่งขอเอาเขา เขาโทข้าว ข้าวข้าวข้าวนะลูกนะข้าวความหมายของคำว่าข้าวคือเข้าไปเนี่ยลูกเดินเข้าประตูเดินเข้าแถวเดินเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยคือคำว่าเข้าถ้าคำว่าข้าวนี่คือขออาวขาวข้าวนี่คือเราพวกเรากินนี่คำว่าข้าวนะลูกนะมันเสียงมันต่างกันลูก ต่อมา คำว่า หิ้วนะลูกนะ หิ้ว หออีวอหิว หิวโทหิ้วอีกรอบหนึ่ง หออีวอหิว หิวโทหิ้ว หิ้วหิ้วหิ้วเห็นไหมหิ้วนี่คือเขาหิ้ว หิ้วหม้อแกงหิ้วปิ่นโตหิ้วกระเป๋านะครับว่าหิ้วคือถือไว้นั่นเอง หิ้วคือเขาหิ้วที่มี ที่มันมีที่จับเขาเรียกว่าหิ้วนะลูกนะ คำต่อมาคำว่า เรียน เรียน รอเอีย นอ เรียน อีกรอบหนึ่งนะรอเอีย นอ เรียน เรียนเรียนเรียนอันนี้ก็คือเรียนหนังสือมาเรียนหนังสือเหมือนพวกเราเรียนหนังสือเนี่ยก็ว่าเรียนนะลูกนะนี่คือสระเอียเออียอนี่เป็นสระเอียนะลูกนะ ต่อมา ว่า ปิ่นโต ปิ่นโต สะกดตามครูนะปออินอปิน ปินเอกปิ่น ตอโอโต อีกรอบหนึ่งปออิ นอปิน ปินเอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต ปิ่นโต ปิ่นโตปิ่นโตก็คือเขาไว้สำหรับใส่ข้าวใส่แกง ไว้ห่อไปโรงเรียนหรือว่าห่อไปไร่ไปสวนหรือบางคนก็จะเอาแกงใส่ไปถวายพระก็ได้นะลูกนะ คำต่อมาคำว่า กระเป๋า กระเป๋า สะกดตามครูนะ กรออะกระ ปอเอาเปา เปาจัตวาเป๋า อีกรอบหนึ่ง กรอ อะกระ ปอเอาเปา เปาจัตวาเป๋า กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋ากรอเป็นเสียงควบกล้ำเราต้องออกเสียงพร้อมกันคือกระนะลูกนะ กระเป๋านี่กระเป๋านักเรียนกระเป๋าเป้อะไรกระเป๋าที่เขามีหูนี่เขาเรียกว่ากระเป๋านะลูกนะ คำต่อมาคำว่า โรงเรียน โรงเรียน สะกดพร้อมครูสะกดตามครูนะ รอโอ งอโรง รอเอียนอ เรียน โรงเรียนอีกรอบหนึ่ง รอโอ งอโรง รอเอีย นอ เรียน โรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนคือสถานที่ที่เรามาเรียนหนังสือนั่นเองบ้านเราก็มีโรงเรียนกันนะ ไปคำว่า อะไร เธอดูลูกศรชี้ตรงนี้เนาะ หน้า หน้า สะกดตามครูนะ หอนออาหนา หนาโทหน้า หอนออาหนา หนาโทหน้า หน้าหน้าหน้า หอนอนี่เป็นอักษรนำนะลูกนะมันต่างกับคำควบกล้ำอักษรนำกับคำควบกล้ำมันต่างกัน ต่อไปเราก็จะได้เรียนในครั้งต่อไปอักษรนำ คำต่อมาคำว่า หนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ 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 มาดู โบกมือ โบกมือ บอโอกอโบก มออือมืออีกรอบหนึ่งตามครู บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ โบกมือ โบกมือโบกมือคือยกมือขึ้นโบกมาทักทายกันนั่นเอง ทักทายหรือว่าลากัน ต่อ มาสะกดตามคุณนะลูกนะตออตอ ตอเอกต่อ ตออตอ ตอเอกต่อ ต่อต่อต่อคือต่อกันไปต่อไปนี่เองคำว่าต่อนะ น้อย นออยอน้อย น้อยโทน้อย นออยอน้อย น้อยโทน้อย น้อยน้อยน้อยความหมายคือเล็กๆน้อยๆเล็กๆมากๆนั่นเองตัวเล็กตัวน้อยนั่นนะ ต่อไปส่งเสียง สอโองอสง สงเอกส่ง สอเอียงอเสียง อีกรอบหนึ่งสอโองอสง สงเอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง ส่งเสียง ส่งเสียงคือการส่งเสียงดังร้องออกมาส่งเสียงเขาว่าส่งเสียงตะโกนร้องอะไรก็ตามแต่เขาเรียกว่าส่งเสียง เอิร์กเอิร์ก เอิกเอิก อเออกอเอิก เอิกตรีเอิก อเออกอเอิก เอิกตรีเอิก เอิกเอิก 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 ต่อมาเรามา ทบทวนบทเรียนที่เราเคยเรียนมาแล้วครูก็ได้เอามาให้เราทบทวนเผื่อเราจะจำมันจะได้ไม่ขึ้นนะน้องนะ สระอาสระอานี่เสียงยาวนะลูกนะ กออากา กากากาอ่านพร้อมกันเลยตออาตา ตาตาตา มออามา มามามา รออารา รารารา ทออาทา ทาทาทา สออาสา สาสาสา ขออาขา ขาขาขา ยออายา ยายายาสระอาเสียงยาวนะลูกนะ ต่อมาสระอีก็เสียงยาวดอเออตออีตี ตีตีตีพร้อมกันเลย สออีสี สีสีสี ผออีผี ผีผีผีทออีที ทีทีที ปออีปี ปีปีปีพออีพี พีพีพี มออีมี มีมีมีดออีดี ดีดีดี สระอีเสียงยาว มาสระ อือนะ สระอือนี่ถ้าไม่มีตัวสะกดมันต้องมีออ่างชิด แนบเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะลูกนะ บออือบือ บือบือบืออ่านพร้อมกันเลย สออือสือ สือสือสือ ดออือดือ ดือดือดือ รออือรือ รือรือรือ ถออือถือ ถือถือถือ มออือมือ มือมือมือ ลออือลือ ลือลือลือ ตออือตือ ตือตือตือ สระอือเสียงยาวจำให้ดีสระอือถ้าไม่มีตัวสะกด จะมีออ่างเคียงหรือว่าออ่างแนบเสมอ สระอูสระอูนี่จะอยู่ข้างล่างของพยัญชนะต้นนะ ปออูปู ปูปูปูถออูถู ถูถูถูพร้อมกันเลยสออูสู สูสูสู ผออูผู ผูผูผู รออูรู รูรูรูทออูทู ทูทูทูพออูภู ภูภูภูหออูหู หูหูหูดออูดู ดูดูดู สระอูอยู่ท้ายอยู่ข้างล่างพยัญชนะสระอูก็จะมีเสียงยาวนั่นเองเนาะให้เราไปทบทวนมาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้คุณครูก็จะขอฝากการบ้านให้ไปทำมา ให้นักเรียน เขียนรู้จักคำนำเรื่อง หน้า 44 ทั้งหมดเลยนะลูกนะหน้าของหน้า 44 ที่เราเรียนมาเนี่ย เขียนทั้งหมดลงเลยเขียนลงในสมุดภาษาไทยนะลูกนะ ใครเขียนเสร็จก็ส่งการบ้านครูได้ตลอดเลย สำหรับวันนี้ ก็เหมือนเคยคุณครูก็ฝากเตือนให้รักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆลูกนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พ่อแม่พ่อแม่เราจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปนะลูกนะ ทำตัวเป็นคนดีไม่ต้องไปเกเรที่ไหนนะลูกออกจากบ้านก็ให้สวมแมส ล้างมือให้บ่อยๆรักษาสุขภาพพลานามัยของเราเอง นะลูกนะ สำหรับวันนี้คุณครูอั๋นก็ขอ สวัสดีเพียงเท่านี้บายบายครับสวัสดีครับ